สวัสดีครับ วันนี้มาไขข้อข้องใจนะครับสำหรับคลิป ที่ ผมเองก็ยังไม่เข้าใจแต่ทีนี้มาลองดูแล้วว่า คลิปที่ลงหน้าฟีด Facebook ย้ำนะครับว่า Facebook ไม่ใช่เพจนะครับ อันนี้ลองทำใน Facebook อย่างเดียว คลิปที่แบบว่า หนึ่งนาทีขึ้นไป ห้าสิบวิก็ได้หรือว่าสามสิบวิ ที่ลงหน้าฟีดของเฟซเราว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่นั่นน่ะ คืออย่างนี้นะครับคลิปความยาวหนึ่งนาทีสามสิบวิเนี่ย ของคลิป reels เนี่ยเขากำหนดให้มีความยาวหนึ่งนาทีสามสิบวิ แต่ถ้าเรา ลงวิดีโอ คลิปในหน้าเฟซของเราอ่ะคุณกำลังคิดอะไรอยู่ หนึ่งนาที ยี่สิบเก้าวิถึงหนึ่งนาที